ท่านนายกแพทองธารผมจะจับตาดูการทำงานของท่านถ้าท่านทำงานไม่โปร่งใสปล่อยให้การทุจริตเกิดขึ้นทั่วทุกแห่งเมื่อนั้นแหละผมจะเจอท่านบนถนน ท่านนายกแพทองธารเนี่ยให้สัมภาษณ์ มีคนนักข่าวป้อนถามก็คือว่าถามชี้นำว่าเออถ้าผมบอกผมจะลงถนนเนี่ยท่านจะว่ายังไง นายกอุ๊งอิ๊งก็พูดออกมาน่าจะเป็นการเทรนกันกับคนรอบตัวนายกอุ๊งอิ๊งบอกว่าไม่พร้อมจะมีเรื่องท่านพูดอย่างนี้บอกคุณสนธิอย่าเพิ่งลงถนนไล่เธอโอดครวญว่าทำงานได้เดือนเดียวบอกคุยกันก่อนได้เป็นนายกพร้อมคุยทุกภาคส่วนเพื่อประเทศสงบสุขพูดขำๆว่าถ้าเปลี่ยนนามสกุลตั้งแต่ตอนแต่งงานคงไม่ถูกไล่ใช่ไหม ท่านนายกแพทองธารครับ ถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องใช้สติปัญญาในการพิจารณาข้อความท่านอย่าไปเที่ยวให้นักข่าวถามท่านหรือว่าให้คนใกล้ชิดใส่ร้ายป้ายสีในรายการความจริงมีหนึ่งเดียวที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ผมบอกว่าผมจะทำสามเรื่องเรื่องแรกผมจะทำก็คือว่าไม่เกินสิ้นปีนี้ผมจะไปยื่นขอความเป็นธรรมกับกรณีที่ผมโดนลอบสังหารเมื่อวันที่สิบเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสองโดนยิงสองร้อยนัดบาดเจ็บสาหัสจากวันนั้นถึงวันนี้คดีความไม่ไปไหนเลยมีแค่ออกหมายจับคนบางคนเท่านั้นเองแต่ก็ยังไม่ได้สามารถจะสืบต่อไปจนถึงผู้ที่เกี่ยวข้องอีกหลายๆคนเพราะว่ามีปัญหาทางการเมืองเกี่ยวข้องนี่เป็นเวลาตั้งสิบสองปีละผมก็เลยอยากให้ท่านนายกไหนๆก็ขึ้นมาแล้วแล้วก็กำลังจะเปลี่ยนผบตรคนใหม่ด้วยเหตุนี้ผมมีความจำเป็นจะต้องร้องเรียนขอความเป็นธรรมท่านใจใครทำก็ได้ไม่เป็นไรเพราะว่าอีก สองสาม ปีเนี่ยมันก็จะหมดอายุความแล้วนั่นคือข้อแรกผมจะทำข้อที่สองที่ผมไปร้องเรียนท่านนายกต่อคือเรื่องปริมาณผู้ลี้ภัยชาวพม่าเข้ามาในเมืองไทยเยอะแล้วกันคือเข้าแล้วไม่ได้อยู่เป็นที่เป็นทางเข้าแล้วก็ไปเที่ยวร่อนเร่พเนจรไปปรากฏตัวที่สุราษฎร์ธานีบ้างไปปรากฏตัวที่โน่นที่นี่บ้างสมุทรปราการมหาชัยกลายเป็นเมืองพม่าไปแม่สอดกลายเป็นเมืองพม่าผมอยากให้ท่านนายกลองมาดูเรื่องนี้สักทีหนึ่งเพราะว่าหลักๆแล้วมันมีส่วนที่เกี่ยวข้องกันสาม สามส่วนส่วนแรกคือสำนักงานตำรวจแห่งชาติสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองส่วนที่สองคือกรมแรงงานหรือกระทรวงแรงงานส่วนที่สามคือกระทรวงมหาดไทยพม่าเข้ามาในเมืองไทยนั้นเนี่ยเข้าได้กรณีเดียวก็คือว่าหนึ่งมาทำงานเมื่อมาทำงานแล้วเนี่ยต้องมีใบกระทรวงแรงงานออกให้และออกในกรณีใดออกในกรณีที่เจ้าของงานต้องไปรับรองแล้วยืนยันว่าคนนี้เป็นคนที่จะเข้ามาทำงานต้องจ่ายค่าธรรมเนียม มีอยู่แค่นี้เองส่วนที่เข้ามาเยอะแยะในช่วงนี้ก็คือลี้ภัยจากสงคราม
ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับ เมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชม
คนที่ลี้ภัยจากสงครามนั้นเนี่ยโดยหลักการแล้วเนี่ยเขาไม่เข้ามาในเมืองหรอกครับเขาให้อยู่ตามตะเข็บชายแดนก็แน่นอนประเทศไทยก็ต้องลงทุนในการสร้างค่ายลี้ภัยออกมาปัญหาซึ่งมันมีความต่อเนื่องเพราะท่านนายกกำลังจะพิจารณาเรื่องค่าแรงขั้นต่ำแต่พรรคประชาชนก็บอกต้องให้ได้ทุกคนรวมทั้งพม่าด้วยซึ่งผมไม่เห็นด้วยพม่ามีค่าแรงที่โรงงานต่างๆเขามีข้อกำหนดเขาอยู่แล้วเขาจะได้อยู่ได้ถ้าไม่ใช่ค่าแรงพม่าต่ำโรงงานจะจ้างมาทำไมก็สู้จ้างคนไทยไม่ดีกว่าเลยเพราะฉะนั้นสี่ร้อยบาทนั้นจะต้องเป็นของคนไทยอย่างเดียวพม่าเนี่ยตั้งโรงเรียนได้ไหมถามว่าตั้งได้แต่คำถามมีอยู่ว่าถ้าตั้งโรงเรียนขึ้นมาแล้วเนี่ยต้องขออนุญาตใครก็ต้องขออนุญาตกระทรวงศึกษาธิการ เมื่อขออนุญาตได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขและกติกาตามกฎหมายระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการเช่นต้องมีการสอนภาษาไทยไม่ใช่สอนภาษาพม่าทั้งหมดที่สำคัญก็คือว่าต้องปฏิบัติการร้องเพลงชาติไทยไม่ใช่ร้องเพลงชาติพม่าตอนนี้พม่าพยายามที่จะออกลูกออกหลานในประเทศไทยได้เพราะว่าระเบียบมีว่าถ้าออกลูกออกหลานได้แล้วเนี่ยลูกก็จะเป็นคนไทยมีสัญชาติไทยทั้งหมดเนี่ยไม่ได้มีการควบคุมอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวพม่าเริ่มเข้ามาเป็นเจ้าของกิจการหลายกิจการอันนี้เป็นเรื่องที่อันตรายมากเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติถ้าเราไม่ดำเนินนโยบายอะไรบางอย่างแล้วเรามี พรรคการเมืองพรรคประชาชนวงเล็บพม่าหนุนหลังพวกลี้ภัยพม่านี้ทั้งหมดเลยนี่คือความเป็นห่วงผมมีอยู่นั่นคือจดหมายคำร้องเรียนอันที่สองที่ผมจะตามไป อันสุดท้ายผมมีคนพูดในรายการความจริงมีหนึ่งเดียวผมบอกว่าผมจะติดตามการทำงานของท่านนายกแพทองธารแล้วถ้าท่านทำถูกต้องผมให้กำลังใจแต่ถ้าทำอะไรไม่ถูกต้องมีการฉ้อราษฎร์บังหลวงที่สำคัญมีการขายชาติขายแผ่นดินยกเกาะกูดให้กับเขมรท่านนายกแพทองธารก็ต้องรู้ว่าตระกูลชินวัตรโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณพ่อของท่านมีความสนิทสนมกับสมเด็จฮุนเซนมากแล้วเรื่องเกาะกูดกับเรื่องพื้นที่ทับซ้อนในทะเลนั้นมีการคุยกันระหว่างคุณพ่อคุณ กับสมเด็จฮุนเซน แล้วก็ฮุนมาเน็ตซึ่งเป็นลูกชายของสมเด็จฮุนเซนที่เป็นนายกรัฐมนตรีทุกวันนี้ตรงนี้ ถ้าท่านนายก ไม่ลงมาจัดการ หรือระมัดระวังตัวแล้วเราต้องยกชาติยกแผ่นดินยกพื้นที่ให้กับเขมรรวมเบ็ดเสร็จรวมทั้งฉ้อราษฎร์บังหลวงช่วยเหลือผู้คนในเครือข่ายตัวเองผมบอกว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้ผมจะขอลงถนนเพื่อที่จะไล่ท่านแต่ผมไม่ได้บอกว่าทันทีผมบอกจะรอจนถึงปีหน้าผมเป็นคนมีเหตุผล ท่านนายกอาจจะได้รับการเสี่ยมสอนให้พูดจาแบบนี้เพื่อทำให้ผมดูเหมือนเป็นผู้ใหญ่ที่รังแกเด็กอะไรกันเข้ามาแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นเองน่าสงสารแล้วผมจะบอกอะไรให้อย่างนะไอ้คนที่รอบตัวนายกอุ๊งอิ๊งรู้ไว้ด้วยตั้งแต่นายกอุ๊งอิ๊งขึ้นมาเป็นนายกวันแรกจนถึงวันนี้ผมไม่เคยวิพากษ์วิจารณ์นายกอุ๊งอิ๊งเลยแม้แต่นิดเดียวนอกจากไม่เคยวิพากษ์วิจารณ์แล้วเนี่ยลูกน้องท่านชื่อในวิมยังติดต่อมาที่หลานผมขอร้องเพราะว่ามีคอลัมน์ประจำพาดหัวข่าวว่านายกฟันน้ำนมท่านนายกควันออกหูโกรธหลานผมโทรศัพท์หาผมผมยังนึกในใจ ช่างมันเถอะอ่ะเปลี่ยนพาดหัวข่าวแต่เนื้อหาไม่ได้เปลี่ยนนะท่านเองเนี่ยเป็นคนที่เข้ามาแทรกแซงการทำงานสื่อมวลชน แล้วผมจะบอกให้รู้นะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะท่านต้องรู้นะวันนั้นถึงวันนี้ผมไม่เคยพูดถึงท่านเลยไม่เคยแต่วันนี้มาถึงวันนี้แล้วต้องพูดละเพราะว่าลูกน้องท่านรอบตัวท่านเนี่ยทะลึ่งฟังไม่ได้สับจับไม่ได้กระเดียดเอาเรื่องที่ผมพูดอย่างหนึ่งเอามาแปลความอีกอย่างหนึ่งท่านนายกแพทองธารสังเกตมาว่าผมเนี่ยแทบจะไม่ได้พูดถึงเรื่องพ่อท่านเลยเพราะอะไรก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้วถ้าไม่โกหกตัวเองก็ต้องยอมรู้ว่าพ่อคุณเนี่ยทักษิณชินวัตรเนี่ยคดโกงในการติดคุกไม่ได้ไม่สบายจริงแต่ทำไมผมไม่พูดเพราะว่าโจทย์เรื่องนี้มีเยอะแยะไปหมดผมไม่สนใจเพราะผมคิดว่าคุณพ่อคุณต้องรับเวรรับกรรมอันนี้ตลอดไปจนเขาตายท่านนายกแพทองธารครับช่วยถามคุณพ่อท่านหน่อยนี่ว่ามีเงินอีกแสนล้านสองแสนล้านมีอำนาจคุณพ่อท่านหนีกรรมพ้นไหม ถ้าท่านนายกทำงานเพื่อชาติจริงๆท่านจะล้างบาปให้กับพ่อท่านแต่ท่านยังรักพ่อมากกว่ารักชาติ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นผมก็ไม่ประหลาดใจทิศทางมันน่าจะไปทางด้านนั้นผมใช้ธรรมนำหน้าธรรมคืออะไรธรรมคือความจริงแล้วท่านเข้าใจสักอย่างนะว่าผมไม่ได้คิดที่จะออกมาไล่ท่านวันนี้พรุ่งนี้ผมเป็นผู้ใหญ่ผมมีเหตุมีผลท่านต้องกระทำอะไรที่มันผิดพลาดมากขึ้นแล้วท่านไม่แก้ไขสั่งสมมาเรื่อยๆสั่งสมมาเรื่อยๆจนกระทั่งสังคมเริ่มรับไม่ได้แล้วเมื่อเริ่มรับไม่ได้แล้ว สังคมต้องการให้คนมีคนนำผมจะนำเองถ้าผมจำเป็นต้องประท้วงท่านนายกในอนาคตข้างหน้าซึ่งผมไม่รู้ว่าเมื่อไหร่สุดแล้วแต่การทำท่านนายกผมมีทางเลือกอยู่ทางเดียวผมต้องชนะ ไม่งั้นผมยอมตาย
ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม